ห้าต่อหกครับเตยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปไหนครับซ้ายครับเก่งเปิดออกยากนะครับลูกนี้ครับ โอ้โห
โอ้สุดยอดครับนี่ครับ
ต้องขอโทษนะครับลูกนี้ครับเก่งครับลูกนี้ครับ
น้องเก่งครับไม่ยอมให้แต้มครับกับเจ้าเตยครับเออน้ำใจนักกีฬาครับ
นี่แหละครับ โอ้โห นี่ครับน้ำใจในกีฬานะครับ เก่งเสิร์ฟครับไปไหนครับ มาซ้ายหรือเปล่าครับเอามาขวาครับตอนนี้เปลี่ยนทางแล้วครับ เตยครับ เตยอ้าวโดนเกี่ยว
เอา
อ้าวมีเถียงครับมีเถียงครับเตยทำไงครับ
เอารถมา ขึ้น
มีเถียงเหรอโอ้โหต้องมีดอกดาบสองครับโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับแต้มห้า ต่อหก
ห้าต่อหกครับเตยเสือครับไปไหนครับ ขวาครับเก่งเปิดเอาละครับมีเป๋นิดนึงครับเก่งครับเก่งครับเก่งครับลูกนี้ครับมีเป๋ครับนี่แหละครับ เปิดลูกแรกไม่ค่อยนิ่งครับนี่แหละครับมาแล้วครับโอ้โหผลครับ
เออจะทำสีทองจากค่ายผ่านเพชร
หกต่อหกครับ ขวาอีกแล้วครับเปิดขวายกขึ้นมาเก่งเก่งบ้านมะขามนี่แหละครับโอ้โห
ยอด
เก่งเสิร์ฟครับเอาซ้ายอู้เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ เตยเตยซัมติงเตยซัมติง ลงครับลูกนี้ครับลูกนี้ลงนะครับถือว่ามา
ตะกร้อดี
ถูกที่ถูกเวลามากครับคู่นี้ครับน่าจะฟิตทั้งคู่ฟิตสุดๆทั้งคู่แหละครับตอนนี้ครับ
พร้อม แต้มหก
ดูจากฟอร์มการเล่นนะครับ
ต่อหก
หกต่อหกครับ เอาพิษเน็ตโอ้แล้วครับโอเก่งหลังเท้าครับ เก่งเก่ง
ไรเมนตะกร้อ
ออกครับลูกนี้ครับโอ
ก็เยอะสีทองจากผ่านเพชรจังหวัดนค้รนายแต่
ออกครับน่าเสียดายมากครับเก่งครับ
ลูกออกครับขึ้นทางนะครับในเกมการแข่งขันครับ
เปลี่ยนฝั่งนะครับ น่าจะเปลี่ยน
ต่อหก
เจ็ดต่อหกครับ สุดยอดทั้งคู่ครับผมคู่นี้ถือว่าเป็นคู่หยุดโลกครับสุดยอดทั้งคู่ครับคู่นี้ครับ ชิงเบอร์หนึ่งครับเอาละครับเอาลูกนี้ทำไงครับได้แต้มไหมครับได้แต้มครับ
ตะกร้อดี
โอ้โห
ก็สัก
แปดต่อหกนะครับ
แปด ต่อหก
แชมป์จะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าครับติดตามชมไม่จบนะครับแปดต่อหกครับ ตัดขวาครับเก่งเปิด ยกขึ้นมาเก่งบ้านมะขามเก่งบ้านมะขามครับนี่แหละครับ ลูกเสิร์ฟเก่งเสิร์ฟแปรก็ไม่ถือว่าเป็นรองใครนะครับ ก็เสิร์ฟตัดหยอดขวาเคยเปิดยกขึ้นมา เอาปาดแล้วครับปาดแล้วครับปาดครับจะได้ก็อย่าเสียครับต้องล็อกครับเอาแล้วครับ จะล็อกอยู่หรือเปล่าครับ
นักกีฬาพร้อม แต้มแปด ต่อหก
เอาครับ เตยเสิร์ฟครับไปไหนครับลูกเสิร์ฟครับ เตยเสิร์ฟเอาแล้วครับเก่งเปิดขวา ยกขึ้นมายากแล้วครับยากนะครับลูกนี้ยากนะครับยากมากครับลูกนี้ครับถือว่ายากมากครับ
แต้มเก้า ต่อหก
เก้าต่อหกครับ เอาละครับเตยเสิร์ฟไปไหนครับจะมาขวาอีกหรือเปล่าครับ น่าจะขวาอีกครับขวาอีกครับเอาละครับเก่งอยู่ครับลูกนี้ครับรับได้ครับโอ้โห
แต้มหก
ช่วงปลายเกมยังเสิร์ฟไม่กินนะครับ
ต่อเก้า
หกต่อเก้าครับ ขวาครับ โอ้โหเตยรับลูกนี้ครับนิ่งมากครับ โอ้โห ห
ต่อหก
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เพจตะกร้อน้องใหม่ครับเพจตะกร้อไฮไลท์ครับเอาละเก่งเปิดครับยกขึ้นมา เก่งก็ล็อกไว้ครับเอาละครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เอาครับตรงนี้
คู่นี้ครับ แพ้ชนะก็ถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีมากครับคู่นี้ครับ
พร้อมครับ
คุ้มค่าในการรอคอยครับ
นักกีฬาพร้อม
ในวงการตะกร้อเดินสายครับ
แต้มหกต่อเก้า
หกต่อเก้าเก่งเสือครับไปไหนครับซ้ายหรือขวาครับ เช็คไหนเช็คซ้ายโอ้เช็คขวาเอาละครับเคยเปิดยกมาง่ายแล้วครับตรงนี้ครับน่าจะไม่รอดแล้วครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ต้องฟิตซ้อมกันอย่างหนักเลยนะครับ
แต้ม เก้า
กว่าจะได้ขนาดนี้ครับ
ต่อหก
เอาละครับเก้าต่อหกครับเปิดไปไหนครับ ซ้ายซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด
เรา
โอ้
สุดจริงๆครับตอนนี้ครับ
ซ้าย
เต้ยสักดิ์จะท้ายผ่านเพชรนวนคร
ตัดจอดลูกนี้ครับตัดซ้ายลูกนี้ครับ เลยเส้น
เอาแล้วครับงานนี้
ตรงวงกลมตรงนั้นมานิดเดียวครับเก่งเข้าไปถึงครับโอ้โหระดับเก่งยังเข้าไปถึงครับ
ผู้ท้าชิงครับ
แต้ม
สิบต่อหกครับ
สิบต่อหก
เอาละครับน่าจะเป็นช่วงปลายนะครับสิบต่อหกครับ ซ้ายครับเก่งเปิด ยกขึ้นมา เก่งบ้านมะขามนี่แหละครับ ครับ
หก
เก่งจะไปไหนครับลูกเสือครับ
ต่อสิบ
ตนอตนอโตคนที่ดีเปิดสนามบุรีรัมย์
เอ้าหยอดซ้ายครับ
เล็ก
เตยงัดหลังเท้ายกขึ้นมาซันแบ็กโอ้โหเตะเตะ โอ้โหนึกว่าจะเตะซันแบ็กลูกนี้ครับ ม้วนตัวเตะครับ เอาละครับ
ทำไมพี่เล็กไม่เอาตัดทาง
ฝั่งแชมป์น่า
นักกีฬาพร้อม
น่าจะกดดันมากครับเพราะว่าโดนทิ้งห่างไป
มา
สี่แต้มนะครับ
แต้มสิบ
สิบต่อหกนะครับตอนนี้ครับโดนทิ้งห่างไปสี่แต้มนะครับเก่งครับจะล็อกอยู่หรือเปล่าครับ
ต่อหก
ได้สองเหลี่ยม เหลี่ยมบน
ขวาครับเก่งเปิด ยกขึ้นมา เก่งบ้านมะขามนี่นะครับ
เอาละครับ
เปิดลูกของมันเปิดมาไม่ได้ วันนี้
ซ้ายครับเปิดเปิด ยกขึ้นมา เตยซัมติงมาแล้วครับตะกร้อครับโอ้โหครับต้องหลบครับ
โอ้สุดติ่งจริงๆครับ
ขอโทษด้วยนะครับบางทีกล้องสายครับตะกร้อมาทางนี้ครับ
จังหวะล็อกคะแนนของเจ้าเตยซัมติ้งครับ
ตะกร้อมาทางนี้ต้องหลบครับหูตาให้ไวครับโอ้โห
จุฑาวัฒน์สีทอง เย็บ
เตยเสียบครับเสียบไปไหนครับลูกนี้ครับซ้ายหรือขวา ขวาครับเก่งเปิดอ๋อลูกนี้ โอ้โห
นี่สุดยอดกว่าครับ
โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าสุดยอดครับ
ซ้ายขวาเท่ากันครับจังหวะนั้นครับ
ต่อสิบ
หกต่อสิบครับเก่งเสิร์ฟครับ
มาเรียนไม่ผมไม่ได้จบ
เสิร์ฟไปไหนครับ
ปัญหาภายใน
โอ
เอา
้
เอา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 
มาแล้วครับ เอาแล้วครับลูกเสิร์ฟเก่งมาแล้วครับเก่งได้นะครับ
เจ็ด ต่อสิบ
เจ็ดต่อสิบครับ เก่งเสิร์ฟครับไปไหนครับลูกนี้ครับ ซ้ายหรือขวาครับไปที่ขวาเหมือนเดิมว่าก็ขวาเหมือนเดิมครับเปิดแล้วครับ ยกขึ้นมา เอ้ยซัมติงเอาละครับ ไหลแล้วครับ
แต้มสิบ ต่อเจ็ด
สิบต่อเจ็ดครับเอ้ยเสิร์ฟครับ ไปไหนครับตรงนี้ครับซ้ายหรือขวาครับ ต่อเช็คซ้ายโอ้โหเปิดซ้ายสวยงามครับลูกนี้ไม่น่ารอดนะครับลูกนี้ครับนี่แหละครับ
เอาแล้วครับงานนี้ครับ
เจ็ดต่อสิบ
เจ็ดต่อสิบครับเก่งเสิร์ฟครับไปไหนครับลูกนี้ครับ ตัดขวาเอาเอาแล้วครับเตยโอ้ยังอยู่นะครับน่าจะอยู่ครับลูกนี้ครับ โอ้โหลูกแรกเหมือนจะไปครับ
เปลี่ยนสูง
โอ้โหชมเจ้าเตยเลยครับลูกนี้เสิร์ฟสวยแล้วครับสำหรับน้องเก่งครับแต่ไม่ได้แต้ม
ต้องบอกว่า เก่งเสิร์ฟดีมากครับ
ต่อเจ็ด
สิบต่อเจ็ดครับเตยเสิร์ฟครับ โอ้โอ้สายโอ้โห โอ
โอ้โห
้ต้องบอกว่า
เปลี่ยน
เสิร์ฟครับแทบจะว่า
โอ้โห โอ้โหเลยครับลูกนี้ครับ
เทพกว่าก็คือการรับครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหเลยครับ
ต่อสิบ
เจ็ดต่อสิบเก่งเสิร์ฟครับไปไหนครับลูกเสิร์ฟครับ เช็คซ้ายเช็คขวาครับไปไหนครับซ้ายหรือขวาซ้ายสุดครับเตยเปิดกลับหลังไปแล้วครับไปแล้วครับเตยครับเตยไปแล้วครับเตยแล้วครับ
เอาเอา เอา เอาเอา
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
นักเก่งมะขามจากค่ายเจิมเจริญทรัพย์ได้แต้ม
นี่แหละครับ ลูกเสิร์ฟเก่งครับ
เอาแล้วครับงานนี้ครับไม่แน่ครับ
มาแล้วครับทำงานแล้วครับลูกเสิร์ฟเก่งครับ
แต้ม แปด
ช่วงท้ายเกมนะครับแปดต่อสิบครับ
ต่อสิบ
ก็ไปยืนหน้าซ้าย ยืนหน้าขวาก็ซันแม่งอย่างเดียว
ไปไหนครับซ้ายเตยเปิดเอาแล้วครับ เอาแล้วครับห่างแล้วครับลูกนี้ ติดเกี่ยวไหมครับโอ้โห ลูกนี้ครับลูกเสิร์ฟเก่งเริ่ม
น้องเก่งบอกเสียดายลูกนี้ครับ
นักกีฬาพร้อม
กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีท่านที่มารับชมนะครับเพจตะกร้อน้องใหม่นะครับเพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ
แต้มสิบ ต่อแปด
เอาครับขวาเอาเปิดยกขึ้นมา เก่งมะขามนี่แหละครับ
โอ้โห เสีย
แปด ต่อสิบ
แปดต่อสิบครับเก่งเสิร์ฟครับไปไหนครับลูกเสิร์ฟครับ ซ้ายครับเตยเปิดยกขึ้นมา เตยซัมติงเอาโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ครับ โดนเกี่ยวแล้วครับโดนเกี่ยวแล้วครับเป็นแต้มแล้วครับเอาแล้วครับ